สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สามกุมภาพันธ์นะคะทุกคนวันขอบคุณตามเคยนะคะที่รับชมคลิปเนาะขอบคุณทุกไลค์เลยค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะช่วงนี้อากาศก็อย่างว่านะคะทุกคนตามข่าวอากาศเย็นบ้านวันอากาศไม่เย็นนะทุกคนหมายถึงว่าปกติปีต่างๆเนี่ยอากาศหิมะจะเยอะแต่ว่าปีนี้อากาศแบบ กลับตาลปัตรนะทุกคนเดี๋ยวอาทิตย์นี้อากาศจะถึงประมาณหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะมาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะเป็นไงคูเปอร์ ไปดีไหมคูปชอบ คนเขาเยอะนะคะเขาจะขี้ร้อนพอเจออากาศหนาวเนี่ยเขาจะชอบมากโอเควันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตอ่าการคืนภาษีของคนอเมริกันนะคะในช่วงนี้ก็เป็นใน ช่วงฤดูการยื่นภาษีนะคะแล้วก็ทุกคนอาจจะยื่นไปแล้วนะคะมีใครยื่นภาษีไปแล้วบ้างทุกคนวันว่าน่าจะ นัดยื่นภาษีน่าจะเป็น ภายในเดือนนี้แหละทุกคนแฟนวันบอกนะคะปกติเรายื่นเดือนมีนาคมนะคะแต่ว่าเดือน ปีนี้เนาะเราจะยื่นเร็วนิดนึงนะคะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่าคนอเมริกันหลายล้านคนนะคะอาจได้รับเงินคืนภาษีแบบล่าช้านะทุกคนมาดูกันข่าวอันนี้เขาออกมาวันนี้นะคะวันที่สามกุมภาพันธ์ชาวอเมริกันหลายล้านคนนะคะอาจได้รับเงินคืนภาษีล่าช้าเนื่องจากกรมสรรพากรนะคะหรือ ไอ อาร์ เอส เนี่ยกำลังยกเลิกการจ่ายเช็คกระดาษก่อนหน้านี้นะคะชาวอเมริกันสามารถเลือกรับเงินคืนภาษีเป็นเช็คได้ แต่ปัจจุบันนะคะ ไอ อาร์ เอส เนี่ยแนะนำให้คนอเมริกันนะคะส่วนใหญ่เพิ่มข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเพื่อรับเงินคืนภาษีนะคะซึ่งจริงๆเราก็ลงคลิปไปแล้วนะในการอัปเดตเรื่องข่าวสารเกี่ยวกับ ไอ อาร์ เอส หรือการสังคมอะไรเงี้ยวันก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ไอ อาร์ เอส เนี่ยได้คืนเงินภาษีเนี่ยมากกว่า เก้าสิบสามจุดห้า ล้านรายการแล้วก็ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้านรายการเป็นการคืนเงินผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะคะนั่นหมายความว่ามีคนอเมริกันอีกประมาณนะคะทุกคน หกจุดห้า ล้านคนที่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาใช้การโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะคะก็คือ direct deposit นะคะเนื่องจากมาตรการยกเลิกการใช้ paper check นะคะหรือเช็คกระดาษได้สิ้นสุดลงเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะคือภายใต้กฎหมายใหม่นะคะการยื่นภาษีที่ไม่ได้ระบุข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเนี่ยจะยังคงได้รับการดำเนินการแต่นะคะ ไอ อาร์ เอส เนี่ยจะระงับการคืนเงินไว้ชั่วคราวจนกว่าผู้เสียภาษีนะคะจะให้ข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงหรือขอรับเงินคืนเป็นเช็คทางไปรษณีย์โดยเฉพาะนะคะก็คือขอเป็น เป็นกรณีกรณีไปเห็นเขาพูดอย่างนั้นนะทุกคน กรมสรรพากรนะคะจะระงับการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงส่วนใหญ่ที่ธนาคารปฏิเสธและจะไม่ทำการออกเช็คให้ใหม่โดยอัตโนมัตินะคะซึ่งอาจทำให้การคืนภาษีบางกรณีเนี่ยล่าช้าไปหลายสัปดาห์นะคะสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะทุกคน เขาบอกว่าคุณไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ไปเสียทีเดียวนะคะ ไมเคิลไลอันนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะคะก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้นะคะว่าบัตรเดบิตแบบเดิมนะคะ เขาเรียกอะไรบัตรเดบิตแบบเติมเงินของแต่ก่อนหรือแอปชำระเงินผ่านมือถือแล้วก็วิธีการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะอื่นๆบางวิธีก็ใช้ได้เขาว่าอย่างนี้นะคะกรมสรรพากรก็กำลังกำหนดข้อยกเว้นสำหรับสถานการณ์เฉพาะบางอย่างถึงแม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่ก็ช่องทางที่ไม่ต้องรอถึงหกสัปดาห์นะทุกคนก็คือปกติอะ ไอ อาร์ เอส ใช่ไหมเวลาเรายื่นเสียภาษีไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยก็จะได้คืนใช่ไหมทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างนะคะก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะข่าวสารต่างๆเขาก็จะออกมาแบบ <laughs> เปลี่ยนนิดหน่อยนะคะทุกคนเขาบอกว่าหากการคืนภาษีของคุณถูกระงับนะคะกรมสรรพากรก็จะส่งหนังสือแจ้งนะคะก็คือ ซี พี ห้าสาม อี นะคะขอให้คุณอัปเดตข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงทางออนไลน์บนเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส นะคะโดยทั่วไปแล้วผู้เสียภาษีมีเวลาประมาณสามสิบวันในการตอบกลับแล้วก็หลังจากสามสิบวันนั้นผ่านไปแล้วแล้วก็ผ่านไปอีกหกสัปดาห์กรมสรรพากรจึงจะส่งเช็คทางไปรษณีย์ให้นะคะการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงทำให้บางคนกังวลนะคะว่าอาจส่งผลกระทบต่อผู้เสียภาษี ผู้ที่เกษียณหรือผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะคะซึ่งอาจต้องการหรืออาจมีปัญหาในการเพิ่มข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะคะอันนี้ วันเข้าใจนะสำหรับคนที่ <laughs> อย่างเรานะคะไม่ไม่เก่งในพวก อะไรทุกคนซึ่งปัจจุบันมันเป็น worldwide นะก็คือ ทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์ แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์อะไรประมาณเนี้ยขนาดเรารุ่นรุ่นเราเรายังแบบงงๆแล้วนับภาษาอะไรคนเกษียณอายุอะทุกคนแก่แล้วบางคนเจ็ดสิบแปดสิบแล้วอะ อ่าเจ็ดสิบสองอย่างไม่ย่าวันอะ แกใช้แล็ปท็อปอยู่นะคะแล้วก็อ่า iPad เนี่ยแกก็ทำเรื่องพวก อ่า ssa นะคะพวกประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะแต่แกก็ถือว่าเก่งกว่าเรา <laughs> วันยังไม่ไม่ทันสมัยขนาดนั้นนะ ซึ่งจริงๆแกก็บอกว่าแกสนับสนุนการปรับปรุงระบบราชการให้ทันสมัยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะคะแต่เข้าใจว่าการ เปลี่ยนแปลงนี้อาจต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากครอบครัวนะคะ ให้มากขึ้นก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ที่มักจะคุ้นเคยกับการใช้ระบบใหม่ๆนะคะ ขนาดใหม่ๆเรายังไม่ค่อยรู้เลยทุกคน แต่แม่ย่าวันนะคะก็มีแฟนวันเป็นคนช่วยอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่แกก็เก่งค่ะพูดถึง คนที่อายุรุ่นเดียว กับแกนะ แกก็ถือว่าโอเค เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากกว่าเรานะคะ คือเรานี่เข้าใจ เป็นบางเรื่องนะทุกคนไม่แบบไม่ใช่ทุกเรื่องนะ คือก็คือว่าช่วงนี้นะคะ ในฤดูการยื่นเสียภาษีในช่วงนี้อะไร ตั้งแต่ทรัมป์เข้ามานะคะ <coughs> อะไรมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะทุกคนแต่ก่อนในการยื่นเสียภาษีเนี่ยบางคนก็อาจจะได้เร็วนะคะ บางคนก็อาจจะได้ช้า แต่ว่านี้เขามีข่าวสารเพิ่มเติมก็คืออาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะคะ ก็ รอ นิดหนึ่งนะคะทุกคน ก็มีอเล็กบีนนะคะ ก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้เขาบอกว่าชาวอเมริกัน ส่วนใหญ่นะคะ ที่ได้รับเงินคืนภาษีเนี่ยจะได้รับเงินผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรง ซึ่งแม้ว่ากระบวนการนี้จะง่ายแล้วก็เร็วกว่าการส่ง แบบดั้งเดิมนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปราศจากข้อผิดพลาดนะทุกคน ผู้เสียภาษีบางรายอาจลืมกรอกข้อมูลการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงก่อนที่เงินคืนภาษีจะถูกหัก หรือกรอกหมายเลขบัญชีหรือหมายเลขเส้นทางที่ไม่ถูกต้องผลที่ได้ก็คือเงินคืนภาษีนั้นน่ะจะถูกระงับ แต่ไม่ต้องตกใจไป เขาบอกว่าสำนักงานสรรพากรจะส่งหนังสือแจ้งเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น และคุณจะมีเวลา สามสิบ วันในการส่งหรือแก้ไขข้อมูลของคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ไอ อาร์ เอส เกี่ยวกับการคืนภาษีอัปเดตนิดนึงนะคะในเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆเราก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับในช่วงฤดูการเสียภาษีนะคะ ว่าเขามีอะไรแบบ ข่าวๆนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนแปลงมั่งนะคะทุกคน คนอเมริกันนะคะได้รับคำแนะนำให้ตรวจสอบหมายเลขรหัสธนาคารแล้วก็หมายเลขบัญชีอีกครั้งก่อนยื่นภาษีนะคะแล้วก็เลือกการโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเพื่อให้ได้รับเงินคืนง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะอันนี้ ทอมสันเป็นคนกล่าวนะคะแม้ตอนนี้นะคะขณะนี้รัฐบาลจะปิดทำการบางส่วนแต่คนอเมริกันเนี่ยยังคงต้องยื่นภาษีให้ทันเวลาภายในวันที่สิบห้าเมษายนนะคะขณะที่เรากำลังเผชิญกับอีกวันที่รัฐบาลปิดทำการบางส่วนนะคะ ไอ อาร์ เอส ได้รับเงินทุนจากการจัดสรรงบประมาณ ตามพระราชบัญญัติลดภาวะเงินเฟ้อจนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็อาจจำเป็นต้องมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ไอ อาร์ เอส นะ พูดถึงว่ามีใครยื่นไปแล้วมั่งทุกคนถามอีกแล้ว ก็ขอให้ทุกคนที่ยื่นภาษีนะคะได้เงินคืน เพิ่มตามที่เขาลงข่าวนะคะเขาบอกว่าอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่วัน ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะทุกคนจริงๆบริษัทเก่าที่วันทำงานนะคะที่ตอนนั้นยังไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรโอนถ่ายบริษัทมาบริษัทใหม่นะคะ เขาตัดภาษีค่อนข้างเยอะแต่ว่าบริษัทใหม่ที่มาเทคโอเวอร์เนี่ยนะคะ ตัดภาษีเนี่ยนิดเดียวนะคะแต่ว่าเงินที่ตัดเข้า socialsecurity นะ ssn นะตัดเยอะมากกว่า ภาษีหักหน้าที่จ่าย นะคะวันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน <laughs> ก็วันนี้วันกับคูเปอร์ก็ขอบคุณทุกคนตามเคยนะคะที่รับชมคลิปเนาะยังไงขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะขอบคุณที่ยังเอ็นดูเราสองคนนะคะขอบคุณมากค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อืม